ห้องเรียนวัดทุ่งแก้ว ก็เป็นการสนับสนุนด้านการศึกษาบาลี บาลีของจังหวัดอุทัยธานี โดยมี เราคณะ จากวัดท่าซุง หรือว่าลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศล แล้วก็คณะพระแล้วก็ท่านเจ้าอาวาส ก็ไปช่วยสนับสนุนด้านการศึกษาภาษาบาลี ก็ ทำห้องเรียนใหม่แล้วก็ ทำสถานที่เพื่อให้การศึกษาบาลีนั้นของจังหวัดอุทัยนั้น ได้เจริญก้าวหน้าตามที่ผู้ใหญ่หรือว่าเถระสมาคม ได้เน้นบาลีเข้ามานานมากที่ไม่ไม่ได้ปริญญาหนึ่งปริญญาสองปริญญาสามอะไรเนี่ยนะแต่ว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่จังหวัดอุทัยนั้นสอบได้หลายหลายองค์หลายรูปด้วยกัน
หลวงพ่อพระครูประหลัดสมนึก สุธรรมธีรสัทโท ท่านก็ได้ให้การสนับสนุนโครงการ อบรมก่อนสอบสนามหลวง บาลีสนามหลวง ในปีนี้ท่านได้สนับสนุนโครงการส่งเสริมพระบาลีในจังหวัดอุทัยเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และเป็นผู้อุปถัมภ์โครงการ อบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงรอบสอง ถวายกัปปิยภัณฑ์เป็นปัจจัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ท่านได้ มอบหมายให้ทีมงานช่างได้เข้ามาปรับปรุงกุฏิเป็นที่พักอาศัย ของครูบาอาจารย์ที่จะมาสอน ภาษาบาลี ซึ่งการ บูรณะกุฏินะซึ่งซึ่งเป็นกุฏิที่อายุเกือบร้อยปี ลักษณะของไม้นะก็จะเป็นไม้โบราณ นะครับไม้โบราณก็จะมีฝาเสียมซึ่งเป็นกุฏิ สมัยโบราณนะครับแต่ว่า คือขาดการใช้นะมานาน นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้กุฏิทรุดโทรมลงไปมากท่านก็ได้เอาใจใส่นะในเรื่องที่พักที่อยู่อาศัยของครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมา ให้ถวายความรู้ภาษาบาลีท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ต้องทำให้ดีนะเมื่อท่านมาพักอาศัยแล้วท่านจะได้มีกำลังใจในการสอนยิ่งๆขึ้นไป